สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราซื้อสาหร่ายขนมสาหร่ายมาให้น้องนีน่านะคะ ดาราช่องมีทุกคนถามหาเลยว่าไม่เห็นน้องนีน่านานใช่ไหม
ให้หนูต้องได้ไปซื้อรองเท้าด้วย
หรอหรอหรอ
มีคนโอนมาอะไรไม่ใช่โอนเงินมาให้ซื้อรองเท้าพี่เก๋ต้องพาไป
ป๊า ด ซื้อที่ไหนอะ
ที่โกสุมไง
วันไหนอะ
วันนี้
ป๊าดจะซื้อยี่ห้ออะไรอะรองเท้าอะไรรองเท้าเรียนหรือว่ารองเท้าใส่เล่น
ก็รองเท้า
หรือว่ารองเท้าร้องเพลง
รองเท้าสวยๆงามๆ
น่า เสียงใคร
พี่เชอรี่
พี่เชอรี่มาเหรอ
ใช่
นี่น่าอยู่กับใครผู้ชายอ่ะเด็กผู้ชายอ่ะ
พี่ออโต้ อยู่ปสาม
นี่เด้ ไป ขอบคุณก่อนค่ะ ไป ไปหาป้าหน่อยก่อนป้าหน่อยคิดถึง เดินไปเดินตรงไปแล้วก็เดินตรงไปอีก นี่น่าเหาขึ้นหัวลิยาแล้วนะ นี่น่าไปปล่อยทายาทไว้เยอะเลย นั่นไงป้าหน่อย จะ นี่น่าเอาเอาเอาสาหร่ายไปอ้างป้าหน่อยว่าป้าหน่อยกินเป็นไหมรสนี้มันเป็นรสอะไร รสเผ็ดเหรอ ดูป้าหน่อยจะกินเผ็ดได้ไหมไปถามดิ มา เสียบกระดอยสิบ่มีน้ำปลาแดกเลยนี่
แต่ไม่มีน้ำปลาแดก
มาเนี่ย
กินไหมเนี่ย
มาก่อนมานั่งก่อน
กินไหมกินเป็นไหม
เร็วๆ
สารยาจังเลย
ลิยาโทรมาหาพี่เก๋พี่เก๋ไม่รับสาย จะโทรหานีน่าว่านีน่าไม่เห็นเมื่อวานนี้ พี่ก็เลยบอกว่านีน่าไปกินข้าวกับแม่ใน ในเมียง
นุ้ย กินอะไรมาพูดให้ฟังหน่อยสิกินอะไร มาเร็วมาทำไอ้นั่น ผมมัดใหม่หน่อยข้างหน้านี่เร็วๆมันเหมือน
เร็วๆออกมาซิมดูน่ะนะ นางบอกว่า
นายยายที่น้ำแน่แซ่บ
บอกป้าหน่อยว่ามี เอฟ ซี ส่งตังมาให้หนูพะนะจะให้พี่เก๋พาไปซื้อรองเท้าเดี๋ยวพี่เก๋ไม่พาไปนะ
มานี่นี่มามัดผมใหม่กันลูกมา มัดใหม่ข้างหน้านี่มาเร็วๆ
ให้แม่มาให้
หลวงพระบางนี่มีมีสลายน้ำจืด
นี่มูบ่มาหาเลยเนาะ
แต่ว่ามันจะเป็นคือจังเข้า เขาเฮ็ดขายเป็นแผ่น
มันเป็นรสอะไรอะ
กัน
ถูกเขาทอดกรอบ
ฮะ
เขาห้อยเม็ดบักง่าใส่หอมหอม
ไม่เขาเรียกว่าอะไรนะต้มยำสาหร่ายเหรอ
แซ่บ
อืม ทอดแผ่นรสเผ็ด
รสเผ็ด มีคนถามหาหมู่บ้านเลย เวลาช่องไปไหน
อยู่บ้านเล่นอยู่
เล่นอยู่ที่ไหน
อยู่บ้าน
กับใคร
พี่ออโต้
ถ้ามีเพื่อนไม่มาหาพี่เก๋ เมื่อเช้าพี่เก๋ว่าจะชวนจะว่าจะปลุกมาใส่บาตร
ดีๆใส่ฟัง
หนูตื่นสายคือตายอยู่แล้วหนูนอนอยู่
อะไรนะไอ้เฟสนะที่เป็นที่เป็นเนนอะ มาใส่บาตรทุกวันทุกวันมันมาใส่ให้แม่มันอะ เนี่ยไม่มาใส่ให้ปู่ ปู่ก็ไม่ได้กินสิ
ซอกไหม ซอกขาหมดได้เด้เนี่ย เอาเอาผงเขาใส่น้ำจังไรเราซอกขาหมดขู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 ดใส่แล้วยี่แล้วเอาถุงชุบไว้
ไม่เข้าใจ
มันย่างกับไปล่างออก
เกิดมากไม่เข้าใจ
ตอนนี้เราอยู่ที่ หน้าบึงค่ะหน้าบึงบึงอะไร
ริมบึง
นี่อย่าบอกว่าอาบน้ำเด้อบ่เสียเลยคันว่าอาบน้ำนี่เบิ่งสภาพหน้า
ริมบึง
ดูซูมดูดังพี่น้อง <laughs> ทำหน้าพี่รถเมย์ดิ เอวดู
เฮล
<laughs> ป้าหน่อยยังไม่เคยเห็น
ไหนทำไมดิ
อ่าหน้ามา
เฮล
ไม่ทำอย่างนั้นเหรอ
อ้าว
เอวไปว่าอะไร ยุงกัดเหรอ
อะไรวะ ยุงกัดยุงกัด
แปลแปลว่าอะไร
ไม่ พี่วัดนะพี่วัดศิวดลทำดีดีนี่เอวนี่ใช่ไหม
เห็ดไหมดูเห็ดปะหน่อยเบิ่งดู
อัปจะอัปจะ
อาบจ้าพ่อใหญ่แหลม
เอวไหมดูปะหน่อยฮะเนี่ยก็เห็นอยู่
มีอะไรอีกเหรอ
เฮล
<laughs> ปะหน่อยว่าเนี่ยก็เห็น
คนสวยๆทำไมทำ
จำหน้ารถเมย์ให้ให้ปะหน่อยดู
คนสวยๆทำไมโอ้
อ่าหน้ารถหน้าพี่รถเมย์
ยอย่างนี้เหรอ
พี่พี่รถเมย์เอา
เอามาเราตอบมาเราตอบอ่ะ
นี่หน้าพี่รถเมย์เอาทุเรียนมาขาย เยอะมากเลยเต็มรถเลยอ่ะ
อืม อืมกินกินกินเรากิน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 
แล้วเราจะขายอะไรเขียงพี่รถเมย์เราขายมะม่วงไหม ขายไหม
ขายโลเท่าไหร่
บ่รู้แต่ว่ารถเมย์ขายบกม่วงเฮาสิขายหยัง
ไม่รถเมล์ขายทุเรียน
เออ <laughs> รถเมย์ขายทุเรียนเฮาขายหยังนี่น่ะ
มะม่วง
มะม่วงสุกเนาะหวานหวาน
มะม่วง นี่น่าจะมาช่วยพี่เก๋ขายไหมล่ะ
อืม
เดี๋ยวนี่น่ามีเพื่อนนี่น่าก็ไม่มาอีกปล่อยพี่เก๋ลอยแพ
เอามะเงาะหมากมาขายที่หน้ามะเงาะหมากมังคุด
มา มาคิดหาเอฟซี เอฟ ซี คิดถึง
บอกมะเงาะโรงเรียนอะมะเงาะใหญ่นะมาขาย
พ่อแย่นดวงเด่นแหม่แล้วสิมาตรงแหม่
มะม่วงแซ่บ
มะม่วงอัน
มะม่วงมันจะขายนะผู้เฒ่าบ้านเฮาคนกินดีมะม่วง
อืม แล้วเรียกว่าเป็นแต่ได้ขายบ่
ได้ได้ได้ให้ก็
โลเท่าใดบัดนี้เราส่งโลเท่าใด
จากเขาสิบ่สามโลร้อยบ่ สามโลร้อยแล้วเขาขายกันนะแต่ว่าของเรามัน
หนูเราส่งเท่าใด
ใคร
มัน
บัดนี้
จะเอามะม่วงมาให้
มันหวาน
ดวงเด่น
พวกน้ำ
ดวงเด่น
ไง
ดอกไม้บอก
ดวงเด่นดวงอะไรนะ พ่อใหญ่ดวงเด่น
ไม่รู้จัก
บ้านเฮามีน่ะมะม่วง
โอ้ยคนอ้วนๆหัวขาวๆนั่นน่ะ น่าลืมแล้วเหรอ
เขาเงียบหักมาให้เราอ่ะ
จำได้ไหมคนที่ซื้อผักมาให้เยอะๆนะ
จ้ะ
อืมแบบนี้แบบนี้
ที่หน้าแอวแอวไปซื้อรองเท้าน่ะนะ จำได้ปะ ข้างหนางงอยู่อะ โอ้ยคนนี้อ้วนๆหัวขาวๆหนึ่งนะ
รถปิอัพสีส้มๆน่ะ จำได้ไหม ปิอัพสีส้มๆมันอ้วนนะ
ที่ชอบเอาผักมาให้อ่ะที่เอาผักเอาพริกมาให้อ่ะ
น่าอย่างนั้นนะเอ๋จ้าได้รถ
ไปนี่นะเฮา
จำได้ปะ
ปิอัพสีส้มๆอ้วน
ที่นะไปเอาแหมาวานป่าปะ
อืมป่าบ่อนบ่
เขาชื่ออ้วนๆน่ะเหรอ
วาน
ใช่
เออนั่นแหละ
มาสิไปเฮาไป
ใช่ใช่
อ้วนรถปิอัพสีส้มๆที่เคยมา
อืมพี่น้อง นั่งในเฮียใบมันห่อนพี่น้อง
คนที่ชอบพูดกับหนูเหรอคะ
ไปเอาแหตะตองมาวานป่าแล้วเฮา
จ้านั่นแหละคนนั้นแหละคนนั้นแหละ
ใช่ใช่ใช่บอกบอกเพิ่นเอาผลไม้มาอีกแล้ว เอาอะไรอีก
บอกเลยเอาเน็ต
เอามะม่วง
บักม่วงมีแล้วเอายังอีก ฮะ
อืมอืมอืมไม่แอวลั่นปัดอยู่นี่เด้อ
พี่เชอรี่ร้องเพลงอยู่ในเฮียนน่ะ ไปไปปะไหม ฮะปะทะไหม
อืมเชอรี่มา
ขายเงาะปะ
ขายนี่ไม่นี่น่าจะไปร้องเพลงปะทะพี่เชอรี่ไหม
ไม่พี่เชอรี่ชนะเหมือนเดิม
พี่เชอรี่ชนะก็นี่น่าก็ต้องสู้ๆสินี่น่าก็พี่นี่น่าชนะพี่รถเมย์แล้วนี่น่าก็ต้องชนะให้ทุกคนสิ ไปร้องไหม
ไปเลย
เอวด้วย
สู้
เอวด้วย
เอวก่อนเร็วๆ
เอาหน่อยท่านนี่ก็เห็น
โอ้ยคนสวย
เอาหน้าตรงๆปะหน่อยท่านนี่ก็เห็นอยู่เอวไหม
คนสวยคนน่ารักทำได้อย่างนี้เหรอลูกตายแล้วทำไมสิทำไมสิ ก็หน่อยเลยเตือนหลานมันนี่โอ้ยตายแล้วหลานหน่อยข่อยคือเก่งเนี่ย
เอว เอว
เอว
เอว มันดีมันดีเห็ดดังปึ้งเอว
ก็ดีแล้วเมื่อแรกมาถามแต่งตัวสวยๆออกมาออกแมวล่านะคะเย็นนี้
วันนี้มีเมล่านะนี่น่าไปเห็นเวทีหรือยัง
เห็นไหมอยู่บ้านย่าน่ะ
น่ะอยู่ตรงอ่ะตรงหน้าต่างอ่ะ
สวย
แต่งหน้าไปทาปากสีแดงๆไป
แต่งหน้าแต่งตาเลยนะคะทำผมสวยๆ ใส่ชุดสวยๆมาเลยปะทะวันนี้เราปะทะดาราอย่างเดียว ไปลูกไป
อันนี้คือผักสวนครัวค่ะพี่น้อง ที่เขาปลูกไว้อยู่หมอง
นี่คือต้นอะไรอ่ะ
ต้นแค คนใจดำแปลคำว่าแค่บ่เป็นนี่แหละ อันนี้ต้น บักเขือเทศ น่ามาเก็บเร็วสุกแล้ว เนี่ย เก็บไปให้ย่าใส่ส้มตำ โอ้พี่น้อง
ตั้งแต่สีส้มกับสีแดงใช่ปะ
ใช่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 
นี่เต็มเลย
เอามา
นี่ไงสีแดง
เอาสีแดงกับสีส้ม ตำบักหุงป้าป๋าชอบ ป้าป๋าชอบกินต้มตำบักหุง มันไม่มีถุงเหรอ
อ่ะพี่เก๋
ไม่มีถุง
เหม็น
ยังไม่อีกนั่น ป้าป๋าหนูชอบกินตำบักหุงแล้วก็ไปล้างเอา เพราะว่าปลูกกาดใช้ปุ๋ยชีวภาพ
มันก็เลยเหม็นเหรอ
ใช่ไม่ได้ใช้ปุ๋ยไอ้นี่ไงใช้ปุ๋ยธรรมชาติ เนี่ยตรงถังดำเนี่ยเห็นไหมนี่น่า เนี่ยปุ๋ยชีวภาพเห็นไหมน่ะนะมันเหม็นตรงนี้แหละเพราะว่าเราเอาเศษ เราเอาเศษไม้เศษอะไรมาใส่แล้วก็เป็นปุ๋ยแล้วทำให้ผักเรางามแล้วไม่ต้องขีด เจ็บใส่โจกอ่ะ เนี่ยป้าป๋าหนูชอบกินตำหูเอาที่เดิมนั่นแหละ
หนูไม่เห็นชอบกินต้มส้มตำเลยหนูไม่ชอบ
ก็นี่น่า ว้าวว้าวว้าวยานยานยาน
เจอแล้วเจอแล้ว
ยานเสียตัวให้ผัวเก่า
นี่รูปเต็มเลย เนี่ยพี่เก๋เห็นไหมเนี่ย
อุ้ยมันอยู่ข้างล่างเหรอ
ใช่
เยอะเลย
เก็บเลยเนาะ
โอเค อันนี้ต้นไม้เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะพี่น้องเฮาใส่ปุ๋ยหมักค่ะ โอเคไปพอแล้ว
ไปล้างมือก่อน นี่คืออะไรเนี่ย
สุ่มสุ่มเนนเอส
เอาไว้
นี่เอามาให้คนเข้า
ไก่เหรอ
นี่นะเข้าไปดู นั่งลง นี่ล่ะ <laughs> แขกหลอดมาดูเด้อแขกหลอด <laughs> หมานแล้วซุ่มเนี่ย <laughs> ป้าเอาไปล้างมือเอาไปเก็บไว้ในครัวให้ป้าป๋าตำ นี่น่าเราเรามาเรามาท้าพี่เชอรี่ร้องเพลงย่านเสียตัวให้ผัวเก่าไหม เอาเพลงนี้ปะทะเลย พี่เชอรี่ร้องได้ไหมเพลงนี้ไปถาม ไปถามพี่เชอรี่สิพี่เชอรี่ร้องได้ไหม ออกไปข้างนอกมันมืด
ก็พอแค่นี้
ไม่เห็นเขี้ยวเลย โอเค
ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะติดตามช่องหมอลู่เก๋ สุพัตราด้วยนะคะบ๊ายบายี
ม คือเป่าแท้ <laughs> สิไปใส่ที่คือเป่าแท้ ยิงเขียวด้วย เอวกันเอว